เป็นของ อันนี้จะเป็นของหมวดนะครับ คือจะคน ครูสังคมจะจับคนละหนึ่งอัน อันนี้เป็นของขวัญที่หมวดมอบให้
เปิดพร้อมกันได้ไหมอ่ะ
แต่ว่าแล้วแต่ดวงอ่ะ เราจะได้อะไรก็คือ
เปิดพร้อมกันนะ
ไอ้พวกห่อสีชมพูทั้งหลายเนาะ
หยิบก่อนจะเปิดพร้อมกัน
อันนี้ของ14คนนะคะ
โอเค คุณน้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
เดี๋ยวค่ะเอง เองแต่ไม่รู้
พร้อมกันได้ไหม
พร้อมกันพร้อมกัน
พี่
ครบไหมล่ะ
โอเคโอเค
ก็เหลืออ้อมกันก่อนละ
ไปให้ก่อน
สีชมพู
พี่นะไป
มีกระดาษ
อันนี้ผม
เจ้าเดินของ
พร้อมแล้วนะผมครับกรรมการหนึ่งสองสาม หนึ่ง ทีละคนครับทีละคนทีละคน
เด็กๆใจเย็นๆ
อะไรก็หน่อย เบอร์หนึ่ง ของเด็กนี้ของเด็กของใหญ่นี่จบแล้วเราก็โชคดี ไม่ดีใจ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สามครับผม สาม
สีตามมาติด
สาม สี่
สี่หาย
สี่ให้กล้องเลย
หนึ่งสอง
เฮ้ ย
เปล่าเปล่า ที่อยากได้
เปล่าเนาะ
ของพี่อ้อมอะไรคะ
หก
ฉันได้ที่หมู
พี่ใครมาพี่ไปไหน
อะไรอ่ะ
ได้กลมๆอ่ะ
เราเป็นคนสุดท้ายเลยใช่ไหม แม่มิวใช่
ครับผม หกกันจะรีบมา
หนึ่งเอาครูมิวแบบหนึ่งสองสามโอเค
เจ็ดครับผม เจ็ดอันนี้ป่ะเจ็ด เจ็ด
ขยับขยับขยับ
ได้เบอร์กลาง
ห
เบอร์8แสบหู
นึ่งสองสาม
แปดเก้า
ไม่เล็กเลยเหรอ
เก้า
คนบ้านนี้
หนึ่งสองสามโอเค
สิบ
อะไรคนที่เก้า
นี่ค่ะที่ร้อยรอ
นี่คืออะไร
อยู่หลายวัน
11
เธอบอกว่าเธออยากได้อะเธอก็ได้มันไป
เขาบอกให้ไปนอนเยอะ
นี่โอ้พี่นี่ นั่งได้ไหมเนี่ย
นอนได้ไหม
เก้าอี้สนาม
เอาละกา
12พี่อ้อม
หนึ่งสองสาม
13ผมเอง13ผมเอง อันนี้ของตัวเองรับเองเลย
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
รับเอง14โอเค ว่าจบแล้ว
หนึ่งสอง
ให้เด็กๆหน่อยนะครับ
ให้เด็กขึ้นมาจับให้เด็กจับก่อนให้เด็ก
พี่แค่พี่ก่อนพี่ก่อนพี่ดาวสีอะไรก็ไม่มีสีเขียว
เขียว ได้ สีอะไร สีเหลือง
เดี๋ยวแล้วก็ใครอ่ะพี่ได้ด้วยเหรอยังไม่บรรลุนิติภาวะยังไม่บรรลุนิติภาวะยังได้อยู่ยังได้อยู่ จับของใบบอนจับของใบบอน โอเคแล้วมันมีนะมันมียัง มันมีกับไอ้
ให้คนละสองพวง
ร้อย
อะไร
เอาเบอร์อะไรก่อนครับเบอร์อะไรก่อน
เบอร์หกของพี่ฟิวเบอร์หก
เบอร์หก
เย้
ไปเลย
รับของขวัญระวังกันเลย นี่มาแล้ว
หนึ่งสองสาม
เย้ อ่ะต่อไปบางยาบางยา
เบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง
โอ้โหเบอร์หนึ่งเลย
โอ้โชคดี
โอ้
หันหน้าไปทางนี้สุขภาพแข็งแรงเป็นอย่างนี้นะคะ
ทำไมได้เบียร์เลยลูก
ใครอะไรลูก
ได้เบียร์ลูก
เบอร์สาม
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 เนี่ย
ขอถ่ายรูปนะขอถ่ายรูปให้สวยๆหน่อยเด็กดีนะลูก
อ่ะต่อไปพี่ธงพี่ธง
พี่ทองพี่แล้วก็เบอร์อะไรครับ
แบ๊วแบ๊วเลยค่ะ
สอง
27
2 7
ปั้นจานปั้นจาน
พี่ปี๊บ
เลยแกเลยลูกได้เลยกัน
เบอร์อะไร7นี่เบอร์7เนี่ย
ใช่ไหมเร็ว
ใช่ใช่ใช่ หนึ่ง
พี่แตงพี่แตง
น้องมีน
แข็งแรงเหมือนเดิม
เหมือนเลยเหมือนน้องมีนเลย
น้องเมย์
น้องมีน
หนึ่งสอง
ขอให้น้องมีนสมหวัง
โอเค
นะคะ
ต่อไปของใบหมอนใบหมอนเบอร์สี่ เบอร์สี่
ได้เหมือนกันทั้งคู่เลย
แล้วพี่สาวคนสวย อันเนี้ยมัน สิ่งที่อยากให้เพราะเห็นน้องก็อยู่คนเดียวมานาน เหมาะสำหรับคนที่อยู่คนเดียวเพราะคนมีคู่จะไม่ได้แล้วนะ อ่ะอันนี้ของนี้
หนึ่งสองสาม
อีผู้ร้องแล้ว กองปลา
ชมพู่
คนที่มีลูกแล้ว
ไม่ถ้าไม่ใช่กูว่าหน้าใจนะ ก็วันนั้นมองมาก็คือ เออ ผมแบบ
มอบให้ใคร
คนโสดไม่ใช่จังหวัดนครสวรรค์
อ่ะ
ใครครับ อันนี้ ต้องนี่นะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
อันนี้ได้แล้วให้แกะเลยนะครับ เพราะว่าจะรีวิวนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้ของมา โอเคครับ เฉลยไหม ไม่ต้องมาเนี่ยนะครูสมฤดีครับ
เราจับได้ใบไหนชื่อหรือเปล่าเนี่ย
หลังจากที่โม้มานาน
ของเรานะคะ
แล้วปั่นมาเยอะ
เราจะให้คนที่
ที่
ไม่ได้เตรียมมา
ลืมนะเนี่ยอันนี้ที่นึกคือลืม
ใครอะไรดี แก ใครเปล่า
คนใช้ได้อยู่แล้วอ่ะ
เรา รักมาก
ไม่อยากรู้แล้วได้ไหม
เรารักมาก
พิมพ์บอกเลยพิมพ์บอกเลย พิมพ์บอกเลยไลน์
ขอเชิญ
เชอรี่
หัวหน้างานอาคารสถานที่
เยอะ
มาหัวใจด้วยค่ะ
มานี่มานี่ อ่ะหัวใจ
นี่คือปืนให้ผัวเหรอ ห้ามเขย่าค่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ก็มันก็เหมาะกับเป็นชุดที่แบบว่า
เอาไปใช้ตัว
สำหรับผู้ที่มีอะไรอะ ความปรารถนาดีสำหรับผู้ที่มีจิตเมตตา ขอเชิญคุณจุลีพรครับ
คู่นี้
นี่
ของ
อ่านี่
วันนี้ก็พี่ออมไม่ได้มา นี่ตัวแทนของอ้อม ให้ค่ะใช่ค่ะเอ็งก็ต้องให้คนที่เขาฝาก
เอาอยู่
นักศึกษา เป็นนักศึกษา เป็นนักศึกษา น้องแก้ว ยาคูดยาได้โต
หนึ่งสองสาม
ที่ไม่เหมือนใครค่ะตรงผม
ใครวะ ใครวะ
ไม่เหมือนใครเลย
ขยับหน่อยขยับหน่อย อ่ะหนึ่งสอง
ได้ใคร
ของพี่เนียงค่ะ เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ยิ่งใหญ่
แล้ว
เจ้าแม่อสังหาริมทรัพย์ พี่น้อยค่ะ ใหม่นะคะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
คนได้แล้ว
มันมาครบคนแล้วอ่ะ
แต่ใครยังไม่ได้บ้าง
คุณเผาเลยค่ะ
เอาแล้ว
อันนี้ครับอันนี้ก็
คนที่คนยังไงคะ
เป็นคนที่แบบน่าจะกำลังช็อกกับวัฒนธรรมองค์กรใหม่ของเรา ตกใจ น้องแปนครับน้องแปน กำลังช็อกกำลังช็อก
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอะไร
ได้ข่าวว่า เขาเป็นคนขี้หนาวค่ะ เราก็เลยจัดเต็มให้เขาพี่อิ๋วค่ะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อังคณาวาดรูปไว้แล้ว
ก็คิดว่ารู้ตัวอยู่ ใช่ปะวะ
เชอรี่จ้า
เอาที่ขโมยไปคืนมาแล้วนะจ๊ะ
ใช่ไม่ใช่คนชั้นบน ไม่ได้ทำงานอยู่ชั้นบน ทำงานอยู่ชั้นล่าง มีลูกแล้ว
อันนี้คนทำงานชั้นไหน
อันนี้คนทำงานชั้นบน แล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในห้องนี้
นี่ผมประวิตร
ชั่งน้ำหนักที่ว่า
ไม่ใช่ผมใหญ่สุดนะผมใหญ่สุด
พี่ใหญ่กว่า
แย่งกันใหญ่ แย่งกันใหญ่ เอาตำแหน่งหน้าที่และการงาน
โอ้โห เราเตรียมตัว
อันนี้ซื้อก่อนใคร โอ้ก่อนใครโอ้ก่อนใคร
คนอื่นรู้ก่อนใคร
ของคนที่อายุน้อยที่สุดในหมวดเรา
บอกพี่ฟิวเกมต้องแรกเลย
หนูให้กับคนที่ทำงานอยู่ข้างล่าง
ของหนูก็ มอบให้คุณครูประวิตรค่ะ
รองเท้าวิ่งแน่ๆเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามโอเค
นี่เราก็ได้ของน้องแป้งครับ
ปวดเข่า
น้อง ฝึกประสบการณ์นะครับ คนที่น้ำหนักน้อยที่สุดอ่ะ ฟางครับ
ไม่ใช่เธอไม่ใช่
เชอรี่นั่งเลยอ่ะ
บอกน้ำหนักน้อยที่สุด
โอ้เชอรี่ออกมาเลยใช่ไหม
ให้กับคนทำงานชั้นบนค่ะ คุณแม่ลูกสามค่ะ
อันนี้ของใคร
หนึ่งสองสาม
อ๋อก็รู้ตัวแล้ว ก็รู้ตัวแล้ว